เรื่องเกี่ยวกับครู
คุณครูชัยยศ
ชัยยศ วันนี้นำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้ผมสังเกตดูข้อความมีคนอินกันเยอะพอสมควรข้อที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวรอจากมุมปปชด้วยน้องไบ
ค่ะ
ที่ไปชี้มูลและอาญาเนี่ยเรื่องใหญ่ด้วยนะฮะท่านผู้ชม
อืม
นอกจากทางวินัย
ค่ะ
วินัยเนี่ยมันก็เหมือนอกพแต่ของครูก็จะเป็นอกกสใช่ไหมอคกสน้องไบ
ใช่ใช่ค่ะ
มีมติแล้ว
อกคส มีมติ
ให้ปลดออกจากราชการ
ปลดคุณครูชัยยศออกจากราชการค่ะ ทุกวันนี้ครูชัยยศก็เลยมาเปิดร้านเล็กๆ อยู่หน้าบ้านขายโรตี
อ้าวท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ในพื้นที่เขาฮือฮากันพอสมควรฮือฮาในแง่ตระหนกตกใจ
อืม
อย่างที่เราบอกไปในรายการ
ลูกศิษย์ลูกหาของคุณครูตกใจหมดนะคะ
ผมก็เพียงแต่จะเพิ่มเติมน้องไบร์ทสรุปสิว่าโดนเพราะอะไรนะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสบนดอยในเขตอำเภออมก๋อยนะ
ค่ะ ก็คือ ชื่อโรงเรียนยางเปาอยู่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยได้งบอาหารกลางวันมา แต่งบเนี่ยเขาระบุว่าให้ครอบคลุมคือเด็กอนุบาลมาจนถึงป หก
อืม
แต่โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนถึงมสาม
เป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ใช่ค่ะ แล้วเด็กก็ยากจนเด็กด้อยโอกาสเหมือนกัน โรงเรียนก็เลยเอางบ ซึ่งจริงๆถูกระบุมาว่าให้ครอบคลุมถึงแค่ป หก เนี่ย เฉลี่ยให้เด็กถึงมสามได้กินด้วย
ก็หมายถึงไปซื้อของแล้วเอามาเผื่อให้กับเด็กม สาม ด้วย
ใช่ค่ะ
ผิดระเบียบ
ปรากฏว่าผิดระเบียบแล้วก็ถูกชี้มูล
ปปช.ได้รับการร้องเรียนเข้ามาตรวจสอบ
ใช่ คือเหมือนกับว่ามีผู้ปกครองของน้องอ่ะไป ไปแจ้งไปร้องเรียนนะคะ ว่าโรงเรียนทำผิดระเบียบ
ตั้งแต่ปีหกสามนะ
ค่ะ
และปรากฏว่าชี้มูลความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตเป็นหนึ่งในสี่คนที่ปปช.ชี้มูลโดยครูชัยยศเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจหรือต้องมีหน้าที่ในการเซ็นตรวจรับใช่ไหม
เซ็นตรวจอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งครูก็เซ็น เซ็น เซ็น คุณครูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการจัดซื้อจัดจ้างอะไรเลยว่าอาหารอะไรมาเท่าไหร่บาท คุณครูเซ็นตรวจรับอาหารกลางวันอย่างเดียว
อ่า
อืม
อ่ะ
ปรากฏว่าโดนความผิดคือเหมือนกับเอื้อให้ผู้อื่นกระทำทุจริต
อ้าวแล้วข้อหามาตราตามกฎหมายอาญาซึ่งต้องไปสู้ต่อใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดนะเนี่ย
ใช่
ขณะเดียวกันทางวินัยอย่างที่บอกไปเมื่อสามสิบพฤศจิกาที่ผ่านมาใช่ไหมคือก่อนหน้าบรรดาอดีตลูกศิษย์อ่าลูกศิษย์ไม่มีอดีตสิเพราะถ้าเป็นลูกศิษย์มันจะเป็นตลอดไปแหละน้องไบร์ท
ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแล้วกันค่ะค่ะ
อ่าซึ่งเป็นเด็กเด็กอ่า
เด็กด้อยโอกาสมาก่อนน่ะ
ขาดโอกาสอ่ะ
ค่ะ
มันต้องไปทบทวนสักนิดหนึ่งอันนี้เรื่องนี้หลายคนแสดงความเห็นเข้ามาเยอะนะ
คือลูกศิษย์ของคุณครูชัยยศทุกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้ไปประกอบอาชีพดีๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะ เป็นพยาบาล
อืม
เป็นคุณครู เนี่ยค่ะ มาเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเด็กๆบอกว่าเป็นผลพวงจากคุณครูชัยยศที่ช่วยเหลือดูแลนะคะ เพราะเด็กเนี่ยคือเด็กขาดโอกาส
แล้วก็พูดถึงขนาดว่าออกเงินส่วนตัว
ใช่
บางทีไปขายของ แล้วก็บางทีได้รางวัลอะไรมาก็เอาเงินไปเป็นทุนให้เด็ก
คุณครูชัยยศเนี่ยได้รางวัลครูดีเด่น หลายๆครั้งติดกัน แล้วจะได้เงิน
ในจดหมายของเด็กที่เขาไปขอความเมตตาจากอคกสเนี่ยถึงขนาดบอก ครูชัยยศไม่ใช่แค่ข้าราชการครูนะ เป็นนางพยาบาลก็ยังเป็น เหมือนกับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างกันน้องไป
คือเด็กๆได้ไปประกอบอาชีพโดยมีครูเป็นต้นแบบอะค่ะ ไปเป็นครูเป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นผู้นำหมู่บ้าน บางคนก็ไปมีอาชีพทางด้านศิลปะ เพราะครูนี่คือคุณครูสอนศิลปะนะคะ
อืม
แล้วเด็กๆเนี่ยบอกเลยว่า พอรู้ว่าคุณครูกำลังยากลำบาก ถูกชี้มูล โดนกล่าวหา พวกหนูทุกคนเป็นห่วงคุณครูค่ะ
อืม
ก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็เขียนเป็นจดหมายนะคะ
อืม อืม
เล่าเรื่องว่าที่ผ่านมาเนี่ยครูชัยยศดูแลเด็กอย่างไรบ้าง บอกถึงขั้นว่าเนี่ยถ้าถูกถ้าครูถูกชี้มูลจริง พวกหนูซึ่งเรียนหนังสืออยู่ก็คงจะหมดอนาคตไปด้วย เพราะพวกหนูคงไม่มีใครสนับสนุนให้เรียนต่อได้อะค่ะ
อืม นี่ก็หมายถึงยังส่งเสียเรื่องทุนการศึกษาหรือทุนในการที่จะใช้ชีวิตระหว่างการเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่คือ
ข่าวนี้มันจะตรงกันข้ามกับข่าวแรกที่นำเสนอ ระดับเจ้าวาดที่เชียงใหม่
ค่ะ
และถูกกล่าวหา รับเด็กได้โอกาสมากลับไปล่วงละเมิดทางเพศ
ล่วงละเมิดทางเพศ ค่ะ
แต่นี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขาพาไปให้กำลังใจ
อืม
พยายามจะทัดทานองค์กรวิชาเขาเรียกองค์กรที่จะวินิจฉัยเกี่ยวกับวินัยเนี่ยแต่ไม่สำเร็จถูกไหม
อกคส ใช่ค่ะ แต่ไม่สำเร็จเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือคุณครูถูกชี้มูล จนกระทั่งถูกปลดออกจากราชการต้องไปเปิดร้านโรตี หาเงินเลี้ยงชีพเนี่ยค่ะ
อืม นี่ ผมจะให้ดูตรงนี้ สักนิดหนึ่ง อ่ะดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้
นี่ไง คุณผู้ชมก็บอกอยากจะให้แยกครูอาจารย์ออกจากงานบริหารงานธุรการ
นี่ น้องไบร์ทอ่านตรงนี้สักหน่อย เป็นจดหมายของลูกศิษย์คนหนึ่ง ชื่อไพริน ระบุเลยนะ เอาประโยคย่อหน้าตรงกลาง น้องไบร์ทน้องต้องค้างเอาไว้นะเดี๋ยวมันตัด
ค่ะ
ความที่หนูเป็นเด็กดอย ความที่หนูเป็นเด็กดอย
ไม่ค่อยได้ไปไหนเหมือนคนอื่นๆเขา แต่มีครูคนนี้ครูที่คอยสนับสนุนหนูด้านการเรียน ยังส่งเข้าแข่งขันหลายที่ พาเที่ยวในที่ที่หนูไม่เคยได้ไป ออกไปหาประสบการณ์ทำให้หนูรู้จักและสนิทกับครูมากขึ้น ก่อนที่จะเข้าชมรมหนูไม่มีทักษะด้านการวาดรูปมาก่อนเลย แต่ครูคอยสอนวาดรูปหลายอย่าง สอนปั้น สอนเทคนิคการใช้สี ทำให้หนูได้รู้จักกับศิลปะมากขึ้น และได้พัฒนาตัวเอง ครูคนนี้เปรียบเสมือนพ่อในเวลาเดียวกัน เป็นครูที่คุยได้ทุกเรื่องจริงๆ คอยสอนทุกอย่าง สอนการอยู่ร่วมกับผู้อื่น สอนมารยาทการเข้าสังคม แม้กระทั่งเวลากินข้าว ครูมักจะบอกหนูเสมอว่า เวลากินข้าวไม่ควรกินเสียงดัง อย่ากินเลอะเทอะ ค่อยๆกิน หนูยังจำได้ดีในวันที่หนูไม่มีเงินเติมน้ำมัน มีครูที่ออกค่าน้ำมันให้บ่อยครั้ง บางครั้งไม่มีรถกลับบ้าน ครูคนนี้แหละที่ไปส่งถึงบ้าน แม้ระยะทางไกลแค่ไหนครูก็เต็มใจไป
อืม
ชอบเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมนักเรียน โรตีที่ครูขาย บางครั้งให้นักเรียนกินฟรีด้วยซ้ำ บางอย่างเนี่ยพวกหนูเพิ่งจะได้กินครั้งแรกจากครูคนนี้ หลายครั้งครูป่วยถึงขั้นต้องใช้ไม้พยุงตัวเอง เพื่อที่จะสอนลูกศิษย์ ไม่มีสักครั้งที่ครูจะละทิ้งหน้าที่ตัวเอง หนูเสียใจมากที่จะต้องเสียครูดีๆไป
อืม
ครูที่ยอมเสียสละเวลาว่างของตัวเองมาเพื่อสอนนักเรียน ครูที่แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยเพราะว่าอยากให้ลูกศิษย์เก่ง แล้วก็ได้ความรู้ได้หาประสบการณ์ในหลายๆด้าน
อืม
ครูยังเป็นที่รักของทุกคนเสมอ คือน้องคนนี้ทุกวันนี้ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วนะคะคือจบการศึกษาจากโรงเรียนที่ครูชัยยศอยู่
อืม
แล้วก็ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
บอกได้เลยโรงเรียนอะไรน้องไบร์ทเรียนปัจจุบัน
โรงเรียนเมธีวุฒิกรค่ะ
อืม
แล้วเด็กบอกว่าเป็นเพราะคุณครูคนนี้แหละที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนมาตลอดรักและหวังดีกับหนูสั่งสอนด้วยความรักเหมือนครอบครัว
อืม
แม้จะจบไปแล้วครูก็ไม่เคยลืมลูกศิษย์คนนี้ หนูก็ไม่เคยลืมครูที่ดีที่สุดสำหรับหนูเลย หนูไม่แปลกใจทำไมมีแต่คนรักครู เพราะครูมีความเมตตาต่อเด็กทุกคน จริงใจและจริงจังต่อคำพูด ต่อชาวบ้านที่อยู่ในยางเปา และหลายที่ที่ครูได้ไปเยี่ยมพวกเขา ช่วยเหลือเด็กที่พ่อแม่เขาไม่มีเงินส่งเรียน
อืม
แต่มีครูที่คอยสนับสนุนและหาทุนให้เรียนจนจบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมในอนาคตหนูอยากเป็นครู เพราะหนูมีครูเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นครูในดวงใจของหนูของเด็กๆหลายๆคน เป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับหนู หนูขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
อืมอ้าว นี่ฮะ คือ ผมก็เข้าใจนะอันนี้ต้องรอดูสำนวนที่ครบถ้วนกระบวนความ เหตุผลของผู้ปกครองบางคนที่ไปร้องเรียนก็อาจจะมีมุมของเขา
ค่ะ
เพราะถ้างบมันแค่นี้ แล้วเกลี่ยให้กับเด็กที่โตกว่ากินด้วย
ก็กลายเป็นว่าเด็กที่เป็นลูกหลานของผู้ปกครองที่ไปร้องเรียนก็อาจจะเหมือนกับได้กินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้กินคุณภาพอาหารที่ไม่ดีค่ะ
อ่ะนี่ฮะท่านผู้ชม เราก็เห็นภาพแบบนี้ซึ่งนานๆจะเกิดขึ้นผมก็ต้องใช้คำนี้นะ แล้วขออนุญาตนะ มันมีผมก็จะว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาท่านหนึ่ง ชื่อคุณวินัยสังขวัฒสังขวนะ ให้ข้อเขียนข้อความ วันนี้หมายถึงเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาแล้วนะก่อนที่ จะถูกวินิจฉัยให้ปลดออกราชการเนี่ยต้องไป
เพราะว่าวินิจฉัยวันที่ สามสิบ พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็เขียนข้อความว่าผมไม่ให้กำลังใจครูชัยยศ ชีวิตต้องเดินต่อไปสุขทุกข์ ร้านขายโรตีร้านเล็กๆเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ครูชัยยศทำโรตีกล้วยหอมให้ผมหนึ่งจาน โรตีฝีมือครูชัยยศอร่อยมาก ครูชัยยศกำลังใจดีมาก แต่ภายในผมรู้ดีว่าคิดอะไรอยู่ น่าชื่นอกตรม วันนี้นอกจากผมหมายถึงวันที่ไปเนี่ยนะฮะ นอกจากผมแล้ว ก็มีลูกศิษย์ของครูชัยยศที่เป็นครู เป็นนางพยาบาล และที่กำลังศึกษาอยู่ พากันนำดอกไม้มามอบขอบคุณ และให้กำลังใจครูของเขา ในวันที่ครูของเขายากลำบาก แล้วก็เขียนทิ้งท้ายว่าท่านใดที่ผ่านไปทางอำเภอดอยเต่าเพราะบ้านอยู่ที่ดอยเต่าน้องไบรท์
ท่านใดผ่านไปทางอำเภอดอยเต่า บ้านแปลงหนึ่งร้านติดถนนใหญ่ ก็แวะอุดหนุนโรตีอร่อยอร่อยฝีมือครูชัยยศนะครับ
อืม
อร่อยจริงๆผมการันตี
อ่ะท่านผู้ชม